เราลองดูเขาแทนลงไปนะครับ แทนค่าลงไปนะ แทนค่าลงไปตรงนี้ เห็นไหม 16.9 อย่างนี้ 3.33 n ก็คือ 10 ระวังตัวนี้ด้วยนะครับ อย่ายกกำลังสองเพราะเขาให้มาเป็นความแปรปรวนแล้วไม่จำเป็นต้องยกกำลังสองแล้ว นะครับ โอเคข้างบนมัน เหมือนกันตัวนี้ 16.9 ตัวนี้ 3.33 ตัวนี้ จะได้ค่ามากกว่า ตัวนี้จะได้ค่าน้อยกว่า นักศึกษาวิศวะคงดูออก เพราะไอ้ตัวหารตัวนี้มันเยอะ ก็ทำให้ข้างบนเนี่ยมันน้อยลง ตัวนี้มันน้อยก็ทำให้ข้างบนมันเยอะเข้าใจไหมครับทั้งพจน์เนี่ยมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณหารผิดมันจะกลับเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณหารผิด อย่างนี้นะอย่าทำมานะ อาจารย์เขียนให้ดูนะ หลายคนเนี่ยถ้าเราหารผิดอย่างนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ .27 นักศึกษาลองอ่านดูที่ค่ามันงงๆไงไม่รู้ งงไหม อะไรมากกว่า 1,100 1,300 แต่น้อยกว่า260เป็นไปได้ไหม อย่างนี้ผิด เข้าใจไหมอย่างเนี้ยผิด ต้องอย่างนี้ ระวังนะครับระวังตรงนี้นะครับผมตรวจแล้วข้อสอบเยอะเลยนะครับที่เป็นอย่างนี้ ที่เป็นอย่างนี้ อย่าลืมนะครับเอาตัวมากหารก่อนนะครับแล้วก็ตัวน้อย ไว้ข้างหลังนะครับโอเคนะครับนี่คือ การหาค่าช่วงความเชื่อมั่นของความแปรปรวนแต่ถ้าเราต้องการส่วนแบ่งเบนล่ะ นี่ถ้าต้องการส่วนแบ่งเบน เราก็หาเหมือนเดิม หาเหมือนเดิม นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเปลี่ยนช่วงความเชื่อมั่นน่ะ เขาเปลี่ยนตัวเนี้ย ตะกี้มันไม่ใช่90แล้วมันเปลี่ยนเป็น95เพราะฉะนั้นไม่ยาก แค่เราหา ไอ้ตำแหน่งสองอันนี้ให้ได้ นะครับมาดูนะครับเปลี่ยนเป็น95เปลี่ยนเป็น95นะครับตำแหน่งเหมือนเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสูตรมันเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ อันนี้หาร ถูกไหมฮะ ทีนี้ตัว n เนี่ย10 s square เนี่ย500อันนี้เดี๋ยวเราแทนได้แล้วเพราะงั้นเราก็หา ตัวนี้อีก โอเคนะครับ วาดรูป นักศึกษามันจะกี่ ช่วงความเชื่อมั่นช่างมันนะครับ ใส่ตรงกลาง1ลบอัลฟาข้างๆอัลฟาส่วน2ข้างๆอัลฟาส่วน2อย่างนี้นะครับ จำไว้วิธีวัดทางด้านนี้มาอย่างนี้ คือพื้นที่ อัลฟาส่วน2นะครับวัดอย่างนี้ มาอย่างนี้ คือพื้นที่ ตัวนี้บวกกับตัวนี้1ลบอัลฟาส่วน2องศาอิสระ n ลบ1 10ลบ1ก็คือ9เพราะงั้นหน้าที่เราคือเปิดตารางแต่เราจะเปิดได้เราต้องใส่ตรงนี้ก่อน จุด95ใส่จุด95ใส่ข้างๆหารด้วยจุด25จุด25นักศึกษาหลายคนอาจจะงงก็ได้ว่าตรงนี้มาได้ไงทั้งหมดมันคือ1คุณใส่ตรงกลางจุด95ที่เหลือเท่าไหร่ครับ จุด05จุด05เอาไปหาร2จุด025จำไว้นะทั้งหมดมันคือ1เข้าใจไหม พื้นที่ใต้โค้ง เพราะตำแหน่งนี้คือตำแหน่งอะไรครับ จุด005องศาอิสระเท่าไหร่ครับ9เปิดตำแหน่งเลย ตำแหน่งนี้เท่าไหร่ครับ จุด975เปิดตำแหน่งตรงนี้ เข้าใจไหมครับตรงนี้คือตำแหน่งนี้ ตรงนี้คือตำแหน่งนี้ นักศึกษา เราเปิดตารางใหม่ๆเรางง อาจารย์เรียกอย่างนี้ได้เลยเหรออาจารย์ ได้เลย เรียกอย่างนี้ได้เลยตัวนี้คืออัลฟาส่วน2คือพื้นที่ด้านนี้ พื้นที่ด้านนี้ก็คือ ตัวนี้นั่นแหละจุด005และตัวนี้เอาตัวนี้บวกตัวนี้ได้เลยเหรอได้เลย มันคือตำแหน่งเนี้ยบวกตัวนี้เหมือนกันเหมือนตัวเนี้ยบวกกันคือพื้นที่จุด975องศาอิสระ n ลบ1เปิดตาราง วันสองตัวนี้พอเปิดตารางออกมาได้เท่าไหร่ ที่จุด005นะจะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ9นะครับจุด00 25นะครับ25โทษที ได้ไหร่ 2.70 อีกตัวหนึ่ง จุด975ก็เป็นอะไรครับ 19.0 เพราะตัวนี้ได้19ตัวนี้นะครับ 19.0 ตรงนี้ได้ 2.70 นะครับเอาไปแทนค่านะครับเพราะฉะนั้นแทนค่า square root 10 ลบ 1 500นะครับ ตรงนี้นะครับ square root 10 ลบ 1แล้วก็500แล้วก็หาร นักศึกษาจำไว้นะครับเอาตัวมาก หารก่อนนะครับ ต่อไปเอาตัวน้อย หารที่หลังอย่างนี้นะครับจำเอาไว้นะครับมันจะได้ค่าออกมา ถูกต้องนะครับ ค่ามาเนี่ยถูกต้องอย่าลืม ช่วงความเชื่อมั่น 95% โอเคไหมครับ อย่างนี้นะอย่างนี้ถูกต้อง นะครับอย่าลืมนะครับตัวนี้ อยู่ด้านหลังตัวนี้อยู่ด้านหน้า นะครับ นี่ได้ค่ามาอย่างนี้นะครับ ค่ามาเป็นช่วงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม อย่าทำผิดนะครับ นะ นักศึกษาที่มาเรียนวันนี้นะครับคุณโชคดีมากเลยที่คุณไม่ต้องไปดูงงๆในตรงนี้เข้าใจไหมครับ คุณไม่ต้องไปงงๆตรงนี้แต่อย่างนี้ คุณทำได้หรือยัง นะครับกลับไปดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะเวลาทบทวนนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เราโดยสรุปนะครับเราเรียนการประมาณพารามิเตอร์ไปกี่ตัว3ตัวนะครับอันนี้ก็เป็นสรุปนะครับ การประมาณ ค่าพารามิเตอร์ ประชากรเดียวนะครับ นะมีประมาณอะไรครับ ตัว mu นะครับ ตัว p hat ตัว p นะครับแล้วก็ตัวความแปรปรวนหรือตัวนี้นะครับ นะมันมีประมาณแบบอะไรครับ แบบจุด แล้วก็ประมาณแบบ ช่วงนะครับตัวนี้มันมีแบบจุดที่ใช้ x bar นะครับอันนี้ใช้ p hat ตัวนี้ใช้ s หรือตัวนี้ถอด square root ทีนี้แบบช่วงเนี่ยมันมี3กรณีนะครับไปแยกดูนะครับ อันนี้1กรณี อันนี้1กรณี เห็นไหมครับ เพราะงั้นนักศึกษาไปทำการสรุปสูตรนะครับจะได้เข้าใจนะครับที่สำคัญคือหา z อัลฟาส่วน2เป็นไหม หา t 1ลบอัลฟาส่วน2เป็นไหม เพราะว่าในกรณีเนี้ยกรณีที่3เนี่ยมันจะมีกรณีที่เป็น t อยู่ นะครับแล้วก็หาตัวนี้ได้ไหม chi square อัลฟาส่วน2ตัวนี้เป็นไหมหาตัวนี้ เป็นไหม ถ้าคุณหาได้เนี่ย นะครับ บทนี้ทั้งบทเนี่ยไม่ยากเลยนะครับไม่ยาก นะครับ นะนักศึกษาพยายามไปทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัด ท้ายบท ที่6นะพยายามไปทำนะครับข้อไหนสงสัยนะครับก็มาถามนะครับมาถาม คราวนี้เราลองดูที่ว่าแบบฝึกหัดท้ายบทข้อไหนดี นะครับ เรามาดูนะครับ ไอ้พวกนี้ง่ายๆนักศึกษาก็ อันนี้ไม่ต้อง นะ1 2 3ยังไม่ต้องทำนะครับ1 2 3หมายถึงว่าคุณบรรยายมาเองนะครับ ตัวที่ ดูแล้วเข้าท่านะครับ อันนี้นะครับข้อ8ข้อ6นะครับ ทำข้อ6ลองทำนะครับ ข้อ6นะ ข้อ6แล้วก็ข้อ7แล้วลองทำนะครับข้อ6ข้อ7นะครับ ไม่จำเป็นข้อ8ข้อ8ไม่ต้อง ข้อ8มันเป็นข้อทีลองทำดูนะตรงนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ3ข้อนี้เป็นค่าเฉลี่ย ต่อไปตัวนี้ ข้อนี้เป็นสัดส่วนนะครับ เป็นสัดส่วนเห็นไหมครับอันนี้เป็นสัดส่วนนะ เป็นสัดส่วนที่หลอดไฟเสียนะครับจำไว้นะ ต่อไปตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ ตรงนี้นะครับ ข้อ10สรุปว่านักศึกษาลองทำตัวอย่างแบบฝึกหัดนะครับ ข้อ6 7 8 9 10 6 ถึง 10นะครับลองทำดูนะครับ นะมันก็จะครอบคลุมทั้ง3หัวข้อ นะครับ วันนี้ นะเราก็เอาไว้แค่นี้นะครับถ้าใครสงสัยอะไรทำแล้ว นะ ส่งไอ้นั่นไปก็ได้ส่งมาถามในทีมก็ได้นะครับในทีมหรือในไลน์ก็ได้ ในไลน์ก็ได้นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้เราเอาไว้แค่นี้นะครับครับก็ขอบคุณนักศึกษาทุกคนนะครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ